เนี่ยค่ะต่อมาพศสองห้าสามสี่ เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอสองห้าสามสี่ส่งขายได้เลยค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทพศสองห้าสามสี่นะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้าน หนึ่งหนึ่งเมื่อกี้สี่สองไม่ได้ยังไม่ได้บอกเนาะสามสี่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยเหรียญเนี่ยค่ะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้านสามแสนก็ถือว่าไม่เยอะนะหนึ่งล้านสามแสนส่วนสองห้าสองห้าสี่สองเมื่อกี้จบไปอ่ะนะคะจำนวนผลิตเป็นไม่ได้บอกสองห้าสี่สองไม่ได้รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทจำนวนผลิตหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญส่วนสองห้าสามสี่จำนวนผลิต หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยเหรียญค่ะ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะสองห้าสามสี่สองห้าสองห้าสามสี่แล้วก็มาสองห้าสี่สามเขาสลับกันนะคะสามสี่กับสี่สามสิบบาทสองห้าสี่สาม จำนวนผลิตหนึ่งล้านหกหมื่นหกแสนหกพันเหรียญนะคะหกหกจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ สองห้า สี่สามค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ดูพศอย่างเดียวจริงๆค่ะสองห้าสี่สามนะคะเจอพศนี้ค่ะส่งขายได้เหรียญละสิบห้าบาทจากสี่สามแล้วก็มาอ่ะต้องหาเหรียญมาดูมาห้ามามา มาประกอบการสนทนา สิบ สิบบาทสองห้าอันนี้เป็นพระเศียรใหญ่เลยนะคะเนี่ยค่ะรุ่นนี้นะคะ สิบบาทปีสองห้าห้าสาม เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าห้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ดูพศเท่านั้นค่ะสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญก็เกือบสองล้านเหรียญนะเนาะเกือบสองล้านเหรียญ ค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะทวนอีกรอบนะว่าพศไหนเท่าไหร่นะคะสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง หกสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สามรับซื้อ สิบห้าบาทสิบบาทปีสองห้าห้าสามในมือนี่เลยนะคะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ หลายคนก็ถามว่าแล้วจะขายได้ยังไงติดต่อได้อย่างไร ช่องทางติดต่อตอนนี้ป้านามีเยอะมาก ถ้าใครบอกว่าติดต่อป้านาไม่ได้นี่ แสดงว่าเขาเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาเลยนะคะ เขาไม่ได้ดูคลิปป้านาเพียงแต่มาดูคลิปเดียวแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ช่องทางการติดต่อป้านาจะตอนนี้วิธีการติดต่อป้านาจะให้เยอะมาก ใต้ลิงก์ใต้คลิป ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์ลิงก์แอปที่ให้ติดต่อ แล้วก็มีเบอร์โทรมีนามบัตรนะคะสองใบสามใบก็แนบไปค่ะ